พบกับพระกิติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะในหัวข้อเรื่อง ถ้าเรารู้สึกว่าเราโชคดีในชีวิต นั่นคือการประสบความสำเร็จในทางจิตวิญญาณ จริงๆแล้ว เรื่องของความสุขในชีวิตเนี่ย เราควรจะกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่กำหนด ว่าเรานั้นมีความสุขในชีวิต หลายคน เริ่มกลับมาแสวงหาความสุขในตัวเอง บางคนถึงกับ งดโซเชียลมีเดีย Facebook อะไรพวกเนี้ย งดบางคนไม่เล่นโทรศัพท์เป็นเดือนๆเป็นอาทิตย์ เพราะอะไรครับ เพราะต้องการหาความสงบในจิตใจใช่ไหม ต้องการหาความสุขในจิตใจใช่ไหม บางคนใช้เวลาไปอ่านหนังสือ ใช้เวลาทำกิจกรรมกับครอบครัว งดเข้า Facebook เพื่อที่ไม่อยากจะไป รู้เรื่องราวของคนอื่น นั่นเป็นเพราะอะไร เราต้องตอบตัวเองครับ แล้วเรื่องนี้ก็จะโยงเข้ามาสู่หัวข้อนี้ว่า ชีวิตของเราจะมีความสุข จะประสบความสำเร็จในด้านจิตวิญญาณได้ เราต้องรู้สึกว่าเราเป็นคนที่โชคดี ตราบใดถ้าเกิดเรายังมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตกูมันช่างโชคร้ายย่ำแย่ อย่างเงี้ย ถ้าเรายังรู้สึกอย่างนั้นเนี่ย ชีวิตแย่แน่นอนครับ ไม่มีความสุขอะ เราจะเห็นว่าคนในโลกนี้เนี่ย บางคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีเงินเดือนสูง แต่ก็ไม่มีความสุข บางคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีเงินสูง แต่ก็มีความสุข บางคนเป็นคนมีอาชีพธรรมดาไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มียศอะไร มีเงินเดือนพอประมาณ มีความสุขก็มี บางคนมีอาชีพธรรมดาไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ได้มียศอะไรสูงส่งมีเงินเดือนพอประมาณไม่มีความสุขก็มี เราจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากอะไรครับ ทำไมคนถึงไม่มีความสุขทำไมคนถึง ทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ามันไม่เคยมาเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณของตัวเอง ทำไมคนเราถึงรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมันไม่เต็มสักทีมันไม่พอสักที มารู้สึกว่า ชีวิตของเรามันยังต้องโหยหา มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไร สิ่งหนึ่งที่จะเป็นคำตอบให้คุณได้ ก็โยงกลับมาในเรื่องของคนเราทุกวันนี้ ต้องการแสวงหา คือกลับมาตั้งคำถามว่า เราจะมีความสุขในชีวิตได้อย่างไร บางคนก็ไม่เล่น Facebook ใช่ไหม นั่นนะครับ คือเป็นสิ่งที่ กำลังบ่งบอกว่า ชีวิตของเราเนี่ย ต้องการกลับมาศึกษาตัวเองมากขึ้น ต้องการกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น โดยปกติชีวิตของเราที่มันมีความทุกข์มันไม่มีความสุข รู้สึกว่าทำไมมันโชคร้ายจังเลยเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าเรานั้นเนี่ย ไปมองหาความได้เปรียบของคนอื่น ว่าคนอื่นเขาได้เปรียบเราอย่างไร สังเกตใจตัวเองตอนที่เราเข้าโซเชียลมีเดีย เราเล่น Facebook เราเห็นคนอื่นเขาโพสต์ความสำเร็จต่างๆ โพสต์ ความสำเร็จความมั่งมีอะไรต่างๆมากมาย พอเห็นมากๆเข้าเราจะเกิดการเปรียบเทียบกับตัวเองว่าทำไมชีวิตของเราไม่เป็นอย่างนั้นบ้าง ทำงานมาตั้งนานก็ไม่เห็นจะรวยสักที ไม่เห็นจะมีเหมือนเขาเลย เกิดความรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยวาสนาน้อย เริ่มที่จะ ไม่มีความสุขกับชีวิตนะ เริ่มที่จะโหยหาแสวงหามากขึ้น เริ่มที่จะคิดมากขึ้น แต่กลับกัน ถ้าเรามองความจริงของชีวิต ก็คือเรากลับมา มอง หาสิ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบในตัวเราที่เราได้เปรียบคนอื่นอยู่ เราจะกลับกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีครับ ที่หลายคนงดเล่นโซเชียลมีเดียกลับมาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นเนี่ย บางคนเนี่ยพอได้อยู่กับตัวเอง ถึงเห็นว่าความสุขในชีวิตของตนเองมันคืออะไรครับ อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ได้ตรัสถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียง อันนั้นนะครับใช่เลยครับ ทำไมถึงพูดแบบนี้ครับ คนเราที่มันรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข รู้สึกว่าชีวิตมันโชคร้าย ก็เพราะว่าเรามองไม่เห็นข้อได้เปรียบของตัวเอง เราไปมองเห็นสิ่งที่คนอื่นเขามีความได้เปรียบกว่าเรา ไม่ว่าจะรวยกว่า มีมากกว่า เรามองเห็นแต่สิ่งที่เป็นเปลือกนอกครับ เราเห็นคนอวดบ้านหลังละ100 ล้าน รถซุปเปอร์คาร์ หลายๆคัน เรามองเห็นว่าสิ่งนั้นคือความโชคดี เป็นความโชคดี จริงครับเขามีสิ่งนั้นก็ มันก็เป็นสิ่งที่เขาก็มีความโชคดีในระดับหนึ่งที่เขามีแต่อีกมุมหนึ่งที่เราไม่เห็นมุมหลังบ้านของเขาว่าที่เขามีสิ่งนี้มาได้เขาต้องแลกกับอะไรบ้างครับ มันก็มีครับคนที่ มีบ้านหลังละ100 ล้านมีรถซุปเปอร์คาร์ที่ ได้มาแบบบริสุทธิ์ได้มาแบบไม่ได้เดือดร้อนไม่มีหนี้สินสบายเนื้อสบายตัวอันนั้นเขาก็มีความสุขเป็นบุญวาสนาของเขาไปแต่อีกหลายคนนะครับที่ ต้องแลกมากับการผ่อน เดือนละล้านกว่าต้องหาเงินเข้ามาให้ ได้เยอะๆเพื่อที่จะผ่อนสิ่งนั้นต้องเป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรมากมายมีความเครียดมีความวิตกกังวล ไม่มีความสุขเพื่อแลกกับราคาสังคมความมีหน้ามีตาในสังคม คือเรามองไม่เห็นตรงนั้นของเขาครับ กลับกันเรามองมาที่ชีวิตของเรา บางทีชีวิตของเราตอนที่เรายังไม่ได้ไปรับรู้เรื่องราวในโลกโซเชียล เรามีการงานทำเราหาเงินได้ เราสามารถเลือกกินของอร่อยได้เรามีบ้านอยู่ แม้ชีวิตของเราจะไม่ได้ ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเรา มีความสุข ถ้าเกิดเราได้อยู่กับตัวเองแล้วเรามองหาข้อได้เปรียบตรงเนี้ยบางคนไม่ได้มีหนี้มีสินด้วยนะหนี้เสียหนี้อะไรก็ไม่มี ชีวิตกลับรู้สึกว่าอย่างนี้มันชิลกว่ามันไม่มีอะไรต้องมาแบกหนัก กับตัวเอง พอมันเห็นข้อได้เปรียบตรงเนี้ยมันกลับรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ยังมีงานทำยังหาเงินได้ มีบ้านอยู่มีครอบครัวที่อบอุ่น เนี่ยการมองหาข้อได้เปรียบของตัวเองเนี่ย มันจึงทำให้เรารู้สึกโชคดีแต่ถ้าเกิดเราไปมองหาแต่ ความได้เปรียบของคนอื่นว่าคนอื่นเขาได้เปรียบเราอย่างไร อย่างนี้ชีวิตเราก็แย่สิครับมันก็ไม่มีความสุขแม้ว่าเราจะทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเดือนดีแค่ไหน สูงแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขา หาเงินได้ต่อวันเป็นล้านอย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็ตายสิ แล้วเมื่อไหร่เราจะพอเมื่อไหร่ เราถึงจะรู้สึกว่าชีวิตของเรามันโชคดี เราต้องมีขนาดไหนถึงจะมีความสุขครับ แค่ทุกวันนี้ไม่เดือดร้อน มีกินมีใช้มีเก็บบ้างพอประมาณ ยังไม่มีความสุขใช่ไหม เราก็จะต้องกลับมา ตอบคำถามของตัวเอง ที่ชีวิตของเรามันรู้สึกว่าเราโชคร้ายก็เพราะว่าเราไม่พอไงครับ ความไม่พอเนี่ยมันคือความโชคร้ายของชีวิต หาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักที คือในใจของเรามันไม่พอไง แต่ถ้าใจของเรามันรู้สึกว่าพอ พอในที่นี้มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่แสวงหา ไม่ทำมาหากินนะครับ มันไม่ใช่ ลักษณะความหมายอย่างนั้น แต่พอในที่นี้คือเมื่อเราเห็นข้อได้เปรียบในตัวเรา เราจะรู้สึก พอ รู้สึกพอในที่นี้คือมันจะไม่ ไปเป็นเดือดเป็นร้อน ไปกระวนกระวาย ไปแบบ ยังไงอะ ไปกระวนกระวาย ไปเป็นเดือดเป็นร้อนกับ ความสำเร็จกับความมั่งมีอะไรขนาดนั้นจนตัวเองเป็นทุกข์ครับ แต่มันจะทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น มันจะทำให้เราค่อยๆเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา ต่อยอดขึ้นไป กลับกันคนที่ไม่ได้เห็นข้อได้เปรียบในตัวเอง ไม่ได้เห็นคุณค่าชีวิตของตัวเอง ไม่ได้เห็นสิ่งดีๆในตัวเองที่ ในสิ่งดีๆที่ตัวเองมีอยู่ มัวแต่ไปเห็นสิ่งที่คนอื่นเขาได้เปรียบเรา อย่างเนี้ยมันจะทำให้เรามีแต่ความโหยหาเพิ่มมากขึ้น ทะเยอทะยานอยากเพิ่มมากขึ้น แล้วคนเหล่านี้จะเดือดร้อนจิตใจมันไม่เป็นสุข สุดท้ายก็จะตัดสินใจผิด เลือกทางที่ผิด มันจะโดนความโลภครอบงำ มันจะไม่มีสติ เราจะเห็นได้ว่า คนที่ทะเยอทะยานอยากรวย รู้สึกว่าชีวิตโชคร้าย อยากจะถีบตัวเองขึ้นไปให้สูงส่งอย่างเงี้ย มันเป็นความทะเยอทะยานแบบไม่มีสติอ่ะ พวกนี้จะถูกชักจูงโดนหลอก หลอกให้ไปลงทุนบ้าง หลอกให้ไปเล่นการพนัน ไปเข้าอบายมุขสุดท้ายหมดตัวติดคุกพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนไปหมด ชิบหายวายวอดกันทั่วหน้าเลย เราจะเห็นกันได้เยอะ แต่คนเราถ้าเกิด เราไม่เห็นข้อได้เปรียบของตัวเองนะ เราไม่เห็นสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ชีวิตของเราจะมีมากแค่ไหนเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะแย่ครับ มันก็จะป่วยจิต ป่วยจิตไม่พอเดี๋ยวพากายป่วยไปด้วย เป็นซึมเศร้า เครียด อย่างเงี้ย ฉะนั้น ไม่ว่าเราจะมีมากแค่ไหนทางด้านวัตถุเงินทองสิ่งของภายนอก สุดท้ายแล้ว เราก็จะต้อง มีความร่ำรวยมาจากจิตวิญญาณของเราด้วยครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราโชคดีในชีวิตเนี่ย ที่เรายังมีสิ่งดีๆอย่างนี้ในชีวิตอยู่ เรามองหาข้อได้เปรียบของตัวเองได้เมื่อไหร่ นั่นแหละครับ คือ การประสบความสำเร็จทางด้านจิตวิญญาณ เมื่อเรามีการประสบความสำเร็จ ทางด้านจิตวิญญาณแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นฐานให้เรา พาตัวเราเนี่ยไปประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆในชีวิตอีกด้วย